ชาวนาศรีสะเกษพอใจโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษรับซื้อข้าวเปลือกสดที่ 11 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม นายสุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าบรรยากาศการเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกของโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษพบว่ามีชาวนาในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอใกล้เคียงต่างขนข้าวเปลือกสดที่เก็บเกี่ยวใหม่ๆด้วยรถกระบะและรถบรรทุกมาจำหน่ายจำนวนมากโดยโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษเปิดตลาดนัดรับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 65 สตางค์สูงกว่าตลาดรับซื้อทั่วไป 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม นายบุญศรีชัยวิเศษชาวนาจากบ้านหนองถ่มตำบลดู่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ได้ขนข้าวเปลือกสดมาจำหน่ายประมาณ2 ตันต่อเที่ยวปีนี้นำมาขาย4 เที่ยวราคาตลาดทั่วไปรับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 40 สตางค์ถึง 11 บาท 55 สตางค์ ขณะที่โรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษ รับซื้อ 11 บาท 55 สตางค์แต่ช่วงตลาดนัดข้าวเปลือกระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 รับซื้อสูงกว่าท้องตลาด 10 สตางค์ที่ราคา 11 บาท 65 สตางค์ซึ่งเงินที่ได้จะเอาไปใช้หนี้ธกส.และค่ารถเกี่ยวโดยปีนี้ราคาสูงกว่าทุกปีถือว่าทำนาคุ้มค่า ขณะเดียวกันนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เข้าเยี่ยมจุดรับซื้อข้าวเปลือกพร้อมสอบถามชาวนาที่นำข้าวเปลือกมาขายอย่างใกล้ชิดก็พบว่าต่างพอใจที่โรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษรับซื้อที่ราคา 11 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม นับว่าราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมาชาวนาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าแต่ก็ได้แนะนำให้แบ่งข้าวบางส่วนนำไปตากให้แห้งเอาไว้กินในครอบครัวและเอาไว้ขายหากราคาขยับสูงขึ้นกว่านี้ถือว่าเป็นทุนรอนในยามฉุกเฉินได้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยังกล่าวเน้นย้ำอีกว่าอยากให้ชาวนาได้ตากข้าวให้แห้งเป็นการชะลอการขายข้าวซึ่งจะทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นคาดว่าข้าวแห้งความชื้น 14% ราคาอาจสูงกว่า 15 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งหากรัฐบาลได้มีนโยบายชะลอการขายข้าวออกมาก็จะส่งผลดี อีกรอบแก่ชาวนาเพราะช่วงนี้เป็นการที่มีการเก็บเกี่ยวพร้อมกันทำให้มีผลผลิตจำนวนมากจึงขอให้ชาวนาพยายามตากข้าวแห้งไว้รอขายด้วยเพราะจะได้ราคาสูงกว่า วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน